สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ครับอันนี้วันนี้ก็บาวีก็อยู่ที่ร้านขนมจีนเหมือนเดิมครับ แต่มาดูววิธีตอน วิธีทำของเขาครับ ขนมจีนเส้นสดครับจับดูใกล้ๆหน่อยครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับเส้นครับ นี่ แป้งครับ โม่ครับ แป้งครับ ส่งตลาดยิ่งเจริญเนี่ยครับทั้งขายทั้งส่งครับ เสร็จแล้วครับนี่คือ เอาลงเข่งครับ ชั่งกิโล น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น อุบลน้องแนน สาวแอนคนกาฬสินธุ์ เมืองเลยน้องเอิญ อำนาจเจริญน้องพิน ร้อยเอ็ดคนชื่อกระถิน น้องนรินทร์อยู่มุกดาหาร สาวน้ำสกลสาวมนน้องคายสารคามน้องอายสาววิไลเป็นคนบึงกาฬ โคราชน้องสม นครพนมน้องตาลชัยภูมิน้องเอ คนนั้น สาวอันอันน้องบัวลำพู คิดฮอดทุกคน โดนแล้วบ่พอนา เบอร์ที่ให้มายังเมมติดมือถืออยู่ บ่ได้โทรหา บ่ได้แปลว่าลืมโปรดรู้ คนที่เคยไปมาหาสู่ ยังอยู่ในใจ เสมอ สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องอ่ำสาวบุรีรัมย์คนนางรองชื่อจอมเคยเจอ ศรีสะเกษน้องงามทุกนามจำได้เสมอ ด้วยงานพลาดใจอดเจอแต่หัวเนเด้อ คือทอดทุกคน สุรินทร์น้องอ่อนยโสธรน้องคำสาวบุรีรัมย์คนนางรองชื่อจอมเคยเจอ ศรีสะเกษน้องงามทุกนามจำได้ เสมอ ทุกงานพลาดใจอดเจอแต่หูในเด้อคิดฮอดทุกคน วาซานครับ ทักทายกันมาได้นะครับไลฟ์สด TikTok ครับ ทักทายกันได้นะครับทักทายทักทายกันมาครับ ทักทายกันมาเยอะๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับ วาซาน ต่อด้วยคำคมบ่าววีครับ ท่านรักกับเขาและเธอปวดใจครับลองมารักกับเราไหมครับไม่ปวดใจครับ ปวดแค่เอวครับวาซาน มากันมาครับทักทายกันได้ครับ สำหรับวันนี้ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ Thank you very much วาซาน